สวัสดีครับ พบกับช่อง MoMay on tour ครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนหลอดไฟข้างประตู New Fortuner นะครับ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องแกะฝาครอบออกนะครับ ฝาครอบตรงนี้นะครับ เราก็ สอดเข้าไปตรง มี mark นะครับ เราก็ใช้ไขควงแบน งัดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ งัดขึ้นมาแล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็งัดหลอดเดิมออกมานะครับ หลอดเดิมเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ร้อนครับ ระวังร้อน ก็ใส่หลอด LED เข้าไปครับ ใช้คีมปลายแหลมก็ได้ครับ เพราะว่ามันแคบ ได้แล้ว แล้วก็ใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับ เอาบ่าตรงนี้สอดเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ดัน เข้าแล้วครับ แล้วใส่กลับเข้าไปนะครับ มือดันฝั่งนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ขอบคุณครับ